Van Rooij cuts it across. And three months after Thailand dispatched Canada
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Drama-Comment ช่องที่จะบอกเล่าเรื่องราว ดราม่าคอมเมนต์จากทั่วทุกมุมโลกที่เกี่ยวข้องกับคนไทยมาให้คุณได้รับชมกัน เพิ่งจบกันไปสดๆร้อนๆกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เป็นการพบกันระหว่างไทยและแคนาดาเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับ โดยแคนาดาชนะไทยไป สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง น่าเสียดายมากนะครับ แต่ก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไป ยินดีกับแคนาดาที่วันนี้เล่นได้ดีกว่า และสมควรเป็นผู้ชนะจริงๆ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ ก็มีคอมเมนต์มากมายจากแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะสนุกสนานเร้าใจหรือมีดราม่ากันขนาดไหน ไปรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นช่องเราเป็นช่องใหม่ ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินในการหาดราม่าคอมเมนต์มาให้ชมกันด้วยนะครับ โดยคอมเมนต์แรกบอกว่า เราภูมิใจในตัวคุณเสมอ แม้ว่าวันนี้จะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกคุณที่ได้มาอีกครั้งหนึ่ง เราเป็นกำลังใจให้คุณเสมอ คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาให้กำลังใจสาวไทยว่า ขอแสดงความยินดีกับทีมแคนาดา กอดใหญ่ๆสำหรับสาวไทยของเรา เดินหน้าต่อไป เราอยู่ข้างหลังคุณตลอดทางไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ คอมเมนต์ต่อมาได้มาบอกว่า ยินดีด้วยแคนาดา คุณคู่ควรที่จะเป็นผู้ชนะ สู้ต่อไปสาวไทย เราพร้อมสนับสนุนคุณเสมอ คอมเมนต์ต่อมาซึ่งเป็นชาวบราซิลได้มาบอกว่า ขอให้ไทยโชคดีในนัดหน้า หวังว่าพวกเขาจะผ่านอุปสรรคไปให้ได้ การพ่ายแพ้จะเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ คอมเมนต์ต่อมาได้มาบอกว่า รักนะ โฟกัส และพัฒนากับเกมในนัดต่อไป เคารพทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมาได้มาบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับแคนาดา คอมเมนต์ต่อมาซึ่งเป็นชาวแคนาดาได้มาบอกว่า ทีมแคนาดาของเรายังคงสร้างความประทับใจที่นี่ สร้างสิ่งที่น่าอัศจรรย์ ไทยแลนด์สู้ได้ดี รักษาสปิริตเอาไว้ คอมเมนต์ต่อมาซึ่งยังเป็นชาวแคนาดาได้มาบอกว่า อะไรกันเนี่ย ไม่ได้คาดหวังว่าจะชนะ ฉันมีความสุขมาก คันนักของฉันคุณทำได้ดีมาก แคนาดา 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 คอมเมนต์ต่อมาได้มาบอกว่า แคนาดาเตรียมตัวไว้ดีมาก ไทยไม่สามารถทำอะไรได้เลย ขอแสดงความยินดีกับชาวแคนาดา ยังคงภูมิใจและสนับสนุนสาวไทยของฉันต่อไป ครั้งหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาได้มาบอกว่า เคารพแคนาดาจากประเทศไทย คุณสมควรได้รับชัยชนะนี้ คอมเมนต์ต่อมาได้มาตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของไทยว่า เป็นเกมที่ดี บอกตามตรงว่าสองเซตแรก ทีมไทยดูสับสน ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม คอมเมนต์ต่อมาได้มาวิเคราะห์การเล่นของไทยว่า วันนี้ผลงานทีมชาติไทยไม่ดี การป้องกันภาคพื้นทำได้ไม่ดี ดูเครียด เหมือนวันที่เล่นกับโปแลนด์ แคนาดาพัฒนาขึ้นมาก ว้าว ขอแสดงความยินดีกับแคนาดา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า บางคนบอกว่าถ้าแคนาดาเตี้ยเท่ากัน ทีมไทยชนะไปแล้ว แคนาดาบอกว่าเรารอประเทศไทยมานานแล้ว เมื่อไหร่จะโตตามแคนาดาให้ทัน กีฬามีทั้งแพ้และชนะ มาสู้กันให้สนุกนะสาวๆ คอมเมนต์ต่อมาได้มาวิเคราะห์ว่า สาวๆไทยสู้ได้ดี แต่ทีมแคนาดาผู้เล่นสูงกว่าและตีได้สูงกว่าบล็อกทีมไทย เกมวันนี้สมควรเป็นผู้ชนะ และเราจะเชียร์ทีมชาติไทยต่อไป คอมเมนต์ต่อมาได้มาตั้งคำถามเกี่ยวกับการจัดอันดับของ เอฟ ไอ วี บี ว่า ฉันอยากรู้จริงๆ ว่าทำไมทีมที่ดีอย่างแคนาดาถึงอยู่อันดับที่ สิบห้า ของโลก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับแคนาดา คุณทำได้ดีมากในวันนี้ ดีกว่าใน วี เอ็น แอล เดินหน้าสู่การแข่งขันต่อไปให้ได้เช่นวันนี้ และทำได้ดีมากประเทศไทย ฉันสนับสนุนทีมของคุณเสมอ สู้ต่อไปไทยแลนด์ ยังมีโอกาสเหลืออีก สาม นัด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยินดีด้วยแคนาดา และทำได้ดีประเทศไทย ผมชอบทั้งสองประเทศ ผมสนับสนุนทั้งคู่ ผมขอปรบมือให้ประเทศไทย แคนาดา และทั้งสองประเทศสำหรับผลงานที่ดีของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาได้มาตั้งคำถามถึงฟอร์มการเล่นของไทยว่า ขอแสดงความยินดีกับแคนาดา สู้ต่อไปประเทศไทย เกมวันนี้ค่อนข้างเครียดสำหรับประเทศไทย ฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่ก็ยังจะเป็นกำลังใจให้ทุกคน คอมเมนต์ต่อมาซึ่งเป็นคนไทยบอกว่า มีความสุขมากๆ ชาวแคนาดาทุกคนสำหรับชัยชนะอันน่าทึ่งนี้ แคนาดาเล่นดีมากวันนี้ ทีมของคุณสมควรได้รับชัยชนะ ไทยควรเรียนรู้จากการพ่ายแพ้ครั้งใหญ่นี้ และรีบลุกขึ้นสู้อีกครั้ง สาวๆทำได้ เราสนับสนุนคุณเสมอ ไม่ว่าคุณจะชนะหรือแพ้จากประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาได้บอกว่า ยังไงก็รักพวกคุณ ทีมไทยสู้ๆ เราภูมิใจในตัวคุณมากๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กลับมาให้ได้นะไทยแลนด์ ยินดีด้วยกับแคนาดา การบล็อกและการตีตรงกลางทำให้ไทยต้องดิ้นรน ในฐานะแฟนของประเทศไทย จะถึง สี่ อันดับแรกหรือไม่ พวกเธอก็ยังเป็นที่สุดสำหรับผม คอมเมนต์ต่อมาซึ่งเป็นแฟนวอลเลย์บอลชาวบราซิลได้บอกว่า ยินดีด้วยแคนาดาผลงานเยี่ยมพัฒนาขึ้น ยินดีด้วยกับประเทศไทย เป็นทีมที่แข็งแกร่ง กอดจากบราซิล คอมเมนต์ต่อมาซึ่งก็ยังเป็นแฟนวอลเลย์บอลชาวบราซิลได้บอกว่า ไทยแพ้แต่ก็ยังสามัคคีกัน ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ พระเจ้าอวยพร คุณผู้หญิงทั้งหลายอย่าท้อแท้ อ้อมกอดจากบราซิลสู่ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาได้มาให้กำลังใจสาวๆทีมชาติไทยว่า ไม่เป็นไร เราจะแสดงความยินดีกับแคนาดาต่อไป ฉันไม่เสียใจ ฉันรู้ว่าพวกเขาพยายามอย่างหนักเพื่อชัยชนะ ทั้งคู่เล่นได้ดี ก้าวต่อไป วันใหม่จะรออยู่ และอาจจะเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คอมเมนต์ต่อมาได้มาบอกว่า ทีมชาติแคนาดาแข็งแกร่งขึ้น ดีขึ้น และดีขึ้นเรื่อยๆ ทุกทีมระวังไว้ วันนี้สาวไทยลำบากช่วงแรกดูสับสน แต่พอเข้าที่ก็สายไปนิด คอมเมนต์ต่อมาได้มาบอกว่า วันนี้ยอมรับว่าทีมแคนาดาเก่งกว่าทีมไทย ยินดีกับทีมแคนาดาสำหรับทีมไทยของฉันจะเล่นต่อไปอย่างมีความสุขเพื่อความสุขที่มอบให้กับโลกใบนี้ คอมเมนต์ต่อมาได้มาให้กำลังใจทีมชาติไทยว่า แคนาดาเล่นได้ดีในวันนี้ได้แต้มหลากหลายวิธี ประเทศไทยผมจะเชียร์พวกคุณตลอดไป จงรักษาจิตวิญญาณของพวกคุณให้สูง คุณจะชนะเมื่อคุณมีสปิริตสูง ไม่ว่าจะเล่นกับใคร Go Thailand ยิ้มไว้เสมอ รอยยิ้มของคุณเมื่อคุณแข่งขันช่างมีเสน่ห์ ผู้คนทั่วโลกตกหลุมรักรอยยิ้มของคุณ คอมเมนต์ต่อมาได้มาบอกว่า เกมแคนาดาพัฒนาขึ้นมาก ทำได้ดีจริงๆ ทีมไทยจงรักษาสปิริตไว้สู้เกมหน้า คอมเมนต์ต่อมาได้มาบอกถึงช็อตหนึ่งของสาวๆทีมชาติไทยว่า เตะและตบโดยบุ๋มบิ๋มทำได้ดี คอมเมนต์ต่อมาได้มาแสดงความเสียดายกับผลการแข่งขันในนัดนี้ว่า ความสามารถของไทยสูสีกับของแคนาดาจริงๆ แต่โชคยังไม่เพียงพอสำหรับแมตช์ในวันนี้ และคอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้ได้มาบอกว่า นี่คือแมตช์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของแคนาดาอย่างไม่ต้องสงสัย พวกเขาเล่นเหมือนพวกเขาเป็นท็อป สิบ และหากพวกเขายังคงพัฒนาต่อไป พวกเขาจะไปถึงที่นั่นได้อย่างแน่นอน นี่ไม่ใช่งานง่ายที่จะเอาชนะทีมไทย ที่เล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันคิดว่าแคนาดาทำทุกอย่างได้ดีมาก ไม่มีจุดอ่อน พวกเขาควบคุมตาข่ายด้วยการบล็อกที่ยอดเยี่ยม โดยเกรย์และแวนริก ทิ้งบอมแล้วทิ้งบอมอีก พวกเขาสร้างผลงานได้ดีตลอดทั้งเกม บรีคิงก็สร้างผลงานได้ดีด้วยการเซตที่แม่นยำ ซึ่งทุกอย่างยิ่งง่ายขึ้นด้วยเกมรับที่ยอดเยี่ยมของพวกเขา ฉันยังคิดว่าลิเบโรของพวกเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการป้องกันเกมเร็ว และการสื่อสารที่ยอดเยี่ยมของเธอ ในที่สุดชานอนวินเซอร์โค้ชหญิงคนเดียวของการแข่งขัน ขอชื่นชมผลงานที่ยอดเยี่ยมนี้ ซึ่งผมคิดว่ามีส่วนสำคัญในการนำทีมมาถึงจุดนี้ และเธอก็ได้ทำการ challenge ที่สร้างโมเมนตัมในเซตที่ สี่ ขอให้ประเทศไทยโชคดีตลอดไป Go Canada ครับ และทั้งหมดก็คือดราม่าคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลก หลังจากที่แคนาดาชนะไทยไป สามต่อหนึ่ง ที่แอดรวบรวมมาฝาก เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกสนานถูกใจไม่ถูกใจบอกแอดได้นะครับ จะได้พัฒนาช่องให้ดีขึ้นไปอีก แอดอ่านทุกข้อความนะครับ หากมีการผิดพลาดจากการแปลภาษา หรือแต่งเติมเพื่อให้ได้อรรถรสการรับชมมากขึ้น ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดดราม่าคอมเมนต์ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ